ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา10 เดือนทุกคน10 เดือนที่กวางไม่ได้ไปหาหมอฟันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะคลิปนี้นะคะก็จะมาอัปเดตการจัดฟันนะคะซึ่งเป็นคลิปที่3แล้วสำหรับการอัปเดตการจัดฟันนะคะทุกคนอาจจะแบบสงสัยว่าอัปเดตอะไรคะพี่กวางนอกจากรอพี่กวางถอดเหล็กเนี่ยอัปเดตอะไรอีกคะใช่ค่ะทุกคนวันนี้กวางจะไปถอดเหล็กแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการถอดแล้วจัดใหม่นะคะ ทุกคนที่ดูคลิปกวางมาหลายๆคลิปใช่ไหมจะเห็นว่าเอ๊ะพี่กวางทำไมพี่กวางไม่คิดจะเปลี่ยนสียางจัดฟันบ้างหรอคะหรือว่าพี่กวางคะเมื่อไหร่ฟันพี่กวางจะเข้าคะตรงเนี้ยห่างมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะเข้าคะก็นั่นแหละทุกคนอาจจะไม่มีใครสงสัยหรอกก็เลยจะบอกเอง ก็คือกวางนะตั้งแต่ช่วงที่กวางฝึกงานเสร็จใช่ไหมแล้วก็เป็นช่วงโควิดเข้ามาพอดีตั้งแต่มีนาแล้วกวางก็ฝึกงานเสร็จประมาณปลายเดือนมีนาก็คือเมษาใช่ไหมตั้งแต่เมษาไปนะคะกวางไม่ได้ไปหาหมอฟันเลยนะคะก็กี่เดือนนะเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา10 เดือนทุกคน10 เดือนที่กวางไม่ได้ไปหาหมอฟันนะคะเหตุผลนะคะเพราะว่าตั้งแต่เมษาไปนะคะกวางกลับไปอยู่น่านแล้วตอนนั้นนะเขาปิดการเดินทางนะคะทำให้กวางไม่สามารถที่จะเดินทางไปทำได้จนแบบพอกวางกลับมาอยู่ที่สุโขทัยตอนนั้นกวางก็อะว่างและการเดินทางมันก็เปิดแหละก็ไปหาหมอเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ากวางอะไม่ได้ต่อเนื่องอะทำให้ตอนนั้นทางคลินิกเขาเองเขาก็มีมาตรการในการป้องกันโควิดก็คือเขาอะจะไม่รับเคสเร่งด่วนคือเขาก็จะรับเคสที่แบบว่าทำมาอย่างต่อเนื่องก็คือมีการจองคิวจองวันกันแล้วเรียบร้อยเพราะว่าทางคลินิกเขาจะมีการแบบทำการฆ่าเชื้อทำการ sterile แบบว่าเพื่อที่จะแบบให้มันปลอดภัยที่สุดอะคือเขาก็จะใช้เวลานานกว่าปกติในแต่ละวันเขาก็จะรับเคสได้ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนเขาก็ไม่ทำให้กวางเลยเพราะว่ากวางไม่ได้จองไว้เขาก็ไม่มีช่วงเวลาว่างให้กวางเลยนะคะกวางก็เลยปล่อยทิ้งระยะเวลามาเรื่อยๆจนถึงเดือนตุลากวางก็โทรไปจองคิวว่ามีคิวว่างหรือยังคะอะไรเงี้ยก็คือมีนั่นแหละแต่ว่ามันก็ประมาณเดือนธันวาพอธันวากวางก็วุ่นวายกับการที่จะแบบมาอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะเพราะกวางมาทำงานก็คือพอธันวามกราก็คือทำเรื่องนู่นนี่นั่นมากรุงเทพทำให้ไม่ได้ไปจัดฟันนะคะก็เลยไม่ได้ไปต่อแต่กวางก็ไม่ได้นัดคุณหมอไว้นะคะก็แค่บอกว่าถ้าว่างก็จะไปสรุปก็คือไม่ว่างนะคะก็เลยไม่ได้ไปก็เลยยาวมาจนถึงมกราเป็นไงคะยาวนานมากกับการที่ไม่ได้ไปหาคุณหมอนะคะไม่ได้เปลี่ยนยางไม่ได้ดึงฟันเลยนะคะเป็นเวลา10 เดือนจนตัดสินใจนะคะที่จะทำการย้ายเคสนะคะก็คือพอมาอยู่กรุงเทพก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายเคสมาทำฟันที่นี่เลยเพราะว่าน่าจะหาแบบจังหวะที่จะไปพิษณุโลกอะยากขึ้นนะคะแล้วก็พอเขามีแบบว่าโควิดเข้ามาอีกเงี้ยทางคลินิกเขาก็จะมีมาตรการอีกก็คือเขาก็จะไม่รับเคสด่วนอีกถ้ายังทำที่คลินิกเดิมก็อาจจะแบบไม่ได้ทำยาวเลยก็เลยตัดสินใจย้ายเคสนะคะซึ่งการย้ายเคสนะคะกวางก็จะมาบอกว่าเราต้องทำยังไงนะคะอันดับแรกนะคะเราต้องติดต่อทางคลินิกต้นทางที่เราทำมานะคะว่าเราอ่ะจะขอย้ายเคสจะย้ายได้ไหมแบบเราก็ต้องถามก่อนนะว่าอีกนานไหมกว่าแบบของเราจะเสร็จถ้าสมมติอีกแค่เดือน2 เดือนแล้วก็โอเค ตัดสินใจไปทำกับคลินิกเดิมได้ แต่ว่าของกวางอ่ะมันก็ยังเหลืออีกเยอะนะคะ เพราะว่ากวางยังไม่ได้ดึงฮะ เริ่มเหลืองแล้วเพราะว่ากวางไม่ได้ขูดหินปูนมาแบบว่าตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหมก็10 เดือนแล้วอะแล้วก็ข้างในนะขั้นสุดท้ายกวางยังไม่ได้ติดเหล็กแล้วก็ยังไม่ได้ดึงเลยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะที่แบบว่ามันยังต้องทำอยู่นะคะ ก็เลยตัดสินใจแบบย้ายเคสเลย แล้วการย้ายเคสนะคะ เราปรึกษาที่ต้นทางใช่ไหมเสร็จแล้วก็มาปรึกษาที่ปลายทางนะคะคลินิกที่เราจะถามว่าเขาจะรับเคสเราไหมเพราะว่าเป็นการย้ายเคสเขาก็ไปปรึกษากับคุณหมอจัดฟันก่อนว่าเขาสามารถที่จะทำเคสเราต่อได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งเราก็ไปปรึกษาแล้วเขาก็สามารถที่จะทำได้นะคะ แต่ว่าต้องรื้อเครื่องมือจัดฟันแล้วก็ทำใหม่นะคะ เศร้านะคะ ก็คือวันนี้กวางจะต้องไปถอดเหล็กแล้วนะคะ ส่วนจะจัดอีกวันไหนก็คือก็ต้องปรึกษาคุณหมออีกที แล้วก็ดูวันที่ว่างด้วยนะคะพอเราได้เคลียร์กับทางคลินิกเก่าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องทำการขอประวัตินะคะ พวกฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วก็ที่พิมพ์ฟันนะคะ เพื่อที่จะสะดวกต่อการที่เราจะทำกับคลินิกใหม่นะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการพิมพ์ฟัน ถ้าพิมพ์ฟันเราก็ต้องรออีกนานใช่ไหมเอ็กซเรย์อีกอะไรอย่างเงี้ยไหนจากคุณหมอจะต้องหาแนวทางการรักษาใหม่อีกเนี่ยพอเราขอจากคลินิกเก่ามาเลยมันง่ายมาก เราเอาไปให้คุณหมอดูปุ๊บ คุณหมอเขาก็จะแบบโอเคเรามีประวัติอะไรมาแล้ว แล้วก็ทำได้เลยอย่างเงี้ยมันง่ายกว่านะคะ นี่นะกวางจะให้ดูของที่กวางได้มาจากคลินิกนะคะ กล่องแบบใหญ่มาก ก็จะมาแกะนะคะนี่คือกวางแกะดูไปแล้วนะคะ คือกวางเอาไปให้คุณหมอดูไปแล้วนะคะ รอบนึงว่ามีอะไรมาบ้างได้มาจากทางคลินิกนะคะ แล้วก็เพื่อยืนยันกับทางคลินิกเก่านะคะ ว่าเราได้ของครบแล้วนะคะ นี่นะคะของที่ได้ <laughs> คือกล่องใหญ่มากแต่คือข้างในเป็นซองเอกสารนะคะที่ใส่ฟิล์มเอ็กซเรย์จะโชว์ฟันกวางให้ดูอีกรอบนะคะ นี่เป็นไง เหตุผลที่กวางต้องจัดฟันนะคะ เพราะฟันตรงนี้กวางล้มนะคะ เนี่ยฟันกวางไม่มีฟันกราม2ซี่นะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆนะคะ ไม่ค่อยรักษาฟันนะคะ ก็เลยทำให้ต้องถอนฟันกรามไป ก็อย่างที่บอกในคลิปแรกๆนู้นเลย ก็นี่ทำให้ต้องดึงฟันซี่เดียวเป็นเหตุนะคะทำให้ต้องจัดฟันทั้งปากนะคะจริงๆมันก็ต้องจัดแหละสักวันหนึ่งเพราะว่ายังไงมันก็คือที่ฝั่งนี้ไม่ล้มเดี๋ยวก็ฝั่งนี้ก็ต้องล้มยังไงมันก็ต้องจัดสักวันนึงอยู่ดี แล้วก็นี่ข้างหน้าฟันกวางเป็นไงกวางว่ากวางเป็นคนที่แบบไม่รู้ว่ามันแปลกหรือเปล่าแต่ฟันกวางมันสบกันพอดีเห็นปะฟันบนกับฟันล่างกวางมันสบกันพอดีอะทำให้แบบเวลานอนอะกวางจะแบบเกร็งนิดนึงอะเพราะแบบนั่นน่ะแล้วนอนกัดฟันอย่างเงี้ยตลอดเวลาทุกคนลองนะคะ กัดฟันอย่างเงี้ยให้มันเท่ากันแล้วก็แบบให้มันตลอดเวลาแล้วกวางก็อยู่อย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กจนโตอะ ก็อยู่ไปได้ยังไงก็ไม่รู้ก็ไม่เคยปรึกษาหมอฟันนะว่าแบบฟันแบบนี้เราควรจัดไหมเพราะคิดว่ามันสวยอยู่แล้วนะคะ คือฟันกวางมันเรียงสวยอยู่แล้วแต่คือมันสบกันพอดีอะมันก็แปลกดีใครมีปัญหาแบบนี้ไหมหรือกวางเป็นคนเดียวแต่มันก็ต้องมีแหละมันต้องมีคนที่เป็นแบบกวางแน่นอนแล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นประวัติที่ ซึ่งไม่ได้จะให้ดูนะคะ เพราะมันมีประวัติส่วนตัวนิดนึง เท่านี้นะคะสำหรับซองเอกสาร ก็วันนี้ก็จะไปให้คุณหมออีกรอบนึงนะคะ คุณหมอเขาจะได้ดูแนวทางการรักษานะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟันที่เราพิมพ์มาแล้วนะคะ ไม่ได้แกะให้ดูนะคะ เพราะว่าคุณหมอเขายังไม่ได้ตรวจเลยเป็นไง เห็นฟันกวางไหม เท่านี้นะคะที่ทางคลินิกเขาจะส่งมาให้ โอเค เดี๋ยวกวางจะไปหาคุณหมอแล้วก็จะไปถอดเครื่องมือ แล้วก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ว่าถอดเครื่องมือแล้วเป็นยังไง วันนี้แต่งหน้าน่ารักไหมใสๆอะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
จะมาทำฟันแล้วนะคะ นี่ คลินิกที่กวางมาทำฟันนะ เดี๋ยวกวางจะเข้าไปทำฟันแล้ว โอเค แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ ดูดิ ปากเหลือก็เลยทีเดียวอันนี้เลือดไหลเลยนะ เดี๋ยวค่อยกลับไปคุยกันที่ห้อง โอ้ยสภาพเหมือนผ่านศึกสงครามมาเยอะมากไปแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะทุกคนสำหรับการไปถอดเหล็กนะคะ เป็นไง เห็นไหมว่าฟันยังห่างอยู่นี่เลือดยังไหลอยู่เลย <laughs> โล่งมาก ถอดเหล็กมาแล้วโล่งมาก อยากถอดแล้วอะตอนเนี้ย พอได้ถอดแล้วคือแบบ <sighs> รู้สึกดีมาก มันโล่งมากเลยอะไม่ต้องมีอะไรมาแบบเกะกะนะคะ เวลาตอนกินข้าวหรือว่าตอนพูดอะไรเงี้ย แต่ก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะเราจะต้องไปใส่ต่อนะคะ ในอีกเกือบ1เดือนนะคะ เพราะไม่ได้ทำฟันนาน ไม่ได้ขูดหินปูน ไม่ได้เปลี่ยนยางมานานนะคะ พอตอนไปให้คุณหมอตรวจนะคะ ก็ทำให้กลายเป็นว่ามีปัญหาเป็นเหงือกอักเสบตอนถอดเหล็ก แล้วก็ตอนขูดหินปูนเนี่ย มันจะเจ็บกว่าปกติอะใครไม่เคยต้องลองนะคะ ที่สุด คือมันเจ็บอะทุกคน คือเหงือกข้างในกวางอะเหงือกอะฟันกรามข้างในอะคืออักเสบเลยอะเพราะว่าเราใส่เหล็กมานาน เราไม่ได้เปลี่ยนยางเลยใช่ไหมเราก็ไม่ได้ขูดหินปูนอะทำให้แบบเหงือกอักเสบ แล้วก็พอขูดหินปูนเสร็จนี่คือแบบเลือดไหลเต็มเลยจ้า ตอนนี้เลือดยังไหลอยู่ คุณหมอก็บอกว่าเลือดไหลแล้วก็กลืนแล้วไม่ต้องบ้วนทิ้งนะคะสำหรับใครนะคะ ที่ไม่ได้ขูดหินปูนนะคะ แนะนำให้ไปขูดหินปูนบ่อยๆนะคะ ไม่งั้นจะทิ้งไว้จนกลายเป็นเหงือกอักเสบแบบกวางก็จะทำให้เจ็บและทรมานนะคะ เหงือกก็จะบวมนะคะ นี่นะให้ดูทีข้างในยังแค่นี้ยังไม่ได้ดึงเลยยังห่างอยู่เลยนี่นะ พอลืมบอกอีกหนึ่งอย่างนะคะ <laughs> ก็คือที่จะต้องถอดเหล็กแล้วก็จัดใหม่เนี่ยอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพราะว่าคุณหมอที่คลินิกใหม่ที่กวางจะไปทำนะคะ บอกว่าเครื่องมือมันไม่เหมือนกันนะคะ เลยจำเป็นที่จะต้องถอดแล้วก็ใส่ของคลินิกนะคะ กวางก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่มีเรื่องที่อยากจะพูดคุยกับกวางสงสัยเรื่องอะไรแบบว่าอยากให้กวางตอบคำถามเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกวางให้ครบทุกช่องทางนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็ไม่พลาดเรื่องอัปเดตในชีวิตกวางด้วยนะคะว่ากวางไปทำอะไรส่วนไหนมานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย อย่าลืมแปรงฟันให้สะอาด เพื่อที่จะไม่เกิดฟันผุและ ไม่เกิดเหงือกอักเสบนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนหลับฝันดีนะคะจุ๊บ